เอายืนบังอีก
กี่วิวะเนี่ย
ยังไม่เข้า
มันมืดอะ
กูเปลี่ยนเลนก็ได้ พี่โอ้วิวะเนี่ย5 วิ
ทำไม ไม่ได้ยิน
อะไรโทรศัพท์
กูเหรอ ทำไม
ต้องถามว่าไอ้น้ำล่ะ แล้วต้องบอกไอ้น้ำมาแล้วแล้วอยู่
จอดรถเปล่า
เพลงยังไม่เข้าเลยเห็นไหม หิว
ต่างกันอ่ะ
อันนี้เขาทุกทีน้ำจะแวะคุยไง
พี่กล้องรอ
รีบแต่งหน้า
ถามว่าเขาก็มาทำไมรีบไง
รีบแต่งหน้า
เขาไปแต่งหน้า